สวยๆจ้ะยิ้ม ยิ้ม อุ้ย สไปเดอร์แมน <laughs> Yes Spider-Man อ่าเยี่ยน่ารักมากเลยทำรูปหัวใจ โอเคค่ะ เด็กๆยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มจ้า โอเค อ่ะยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยิ้ม ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยอดมนุษย์เหรอ ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน หรือสไปเดอร์แมน <laughs> ยิ้มหล่อๆโอเค ยิ้มหล่อๆนะคะ นี่ โอเคค่ะ ยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆโชว์ยิ้มหล่อๆ <laughs> อ่ะอ่ะยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อๆอ่ะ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 เร็วอ่ะเอื้อยิ้มหล่อๆยิ้มยิ้มยิ้มเอื้อยิ้ม